ขอพรหลวงพ่อค่ะ ให้ช่วยรักษา
เป็นไรจ๊ะ
เยี่ยวหนูเยี่ยวหนูทะลุเออขาดอ่าดับแล้วค่ะด้วยไง
คุณแม่อธิบายนะคะหลวงพ่อไม่ได้ยิน
ค่ะ อ๋อ
ปัญหาคืออะไร
สุขภาพด้วยค่ะแล้วก็จะลาขออนุญาตหลวงพ่อกลับไปทำ
กลับที่บ้านอ่าตามที่ตกลงไว้ป่ะ
ค่ะค่ะกับคุณคุณแม่วันให้
อ่าอ่าอ่ารู้วิธีการแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าไปสาธุโมทนาด้วย
จะขอหลวงพ่อ เนี่ยครับ
ผมน้ำมนต์
แล้วก็เดินไม่ค่อยได้ค่ะ
ได้ได้
ให้ รักษาให้ดูขอทำงานมี
อ้าว สาธุบุญใดบารมีใดได้สะสมมาเราบำเพ็ญมาขอให้ร่างนี้หายเจ็บหายปวด
ปู่ปู่ปู่ให้หลานรู้นะหลานนะปู่
หายทุกข์หายทรมาน สาธุ
หลานปู่ปู่ให้หลานได้รู้การที่ปู่ให้ ให้ให้ร่างมาด้วยด้วยความดีของของหลานปู่นะปู่ให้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 พรเขาด้วยนะ
อ่า สาธุอาขอให้ร่างหายเจ็บหายป่วยหายทุกข์หายทรมานเทพเทวดาพรหมทั้งหลายประทานพรให้พ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมด้วยเถิดบารมีเต็มเปี่ยมสาธุสาธุสาธุอ่า ไปด้วยกันทั้งสองคน <laughs> หายยัง
หายยัง
หายยังหายยัง
หายหรือยัง
ปกติแล้วใช่ไหมไม่เป็นไรอยู่แล้วใช่ไหม
สังขารเป็นไรป่ะ
เจ็บอยู่เปล่า
ยุบยิบยุบยิบ
อามามามาใกล้ๆหน่อยสิ
ครับ
อ๋อนี่มีคดีปรามาส
ครูสั่งสอนแล้วเจ้าค่ะ
อ้าวยกโทษอโหสิกรรมบัดนี้แม่เชี ยังได้ขอขมากรรมแล้วเทพเทวดาทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ยกโทษอโหสิกรรมด้วยถอนพิษถอนโทษถอนภัยถอนความเจ็บความปวดออกด้วยเธอพุทธังหายธัมมังหายสังฆังหายพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์อภัยให้ด้วย เอามาเลยดีกว่าพ่อเสือใหญ่ อ่าพ่อเสือใหญ่มาแล้ว ฮะ พ่อเสือใหญ่จะได้บำเพ็ญแล้วสา
ยังยังครับ
อ่าพ่อเสือใหญ่มาแล้ว ขอบารมีเต็มเปี่ยม ได้ช่วยเหลืองานพระพุทธศาสนา ช่วยเมตตาสรรพสัตว์ด้วยอ่า แม่ชี ท่าน พ่อเสือใหญ่แห่งถ้ำอะไรวะสระบุรี สาธุวันนี้จะได้กลับไปบำเพ็ญเพียรแล้ว สร้างบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว ให้มีฤทธิ์มีเดชให้มีกำลังวังชา สาธุอาพ่อเสือใหญ่ ให้ได้เข้าถึงธรรมพ่อเสือใหญ่ใช่ไหม สาธุอ่า อ่าได้บารมีได้บุญ การ สร้างบุญบารมีใดๆมาขอให้พ่อเสือใหญ่ได้บุญบารมีนั้นด้วยเถิด ให้ฤทธิ์ให้เดชเต็มที่สาธุสาธุสาธุ อ่าโอเคยัง อ่ะ เหนื่อย
ตัวเองยังไม่เหนื่อย
เสือเขา ฤทธิ์เยอะเสียเขาแรงเยอะ
เหนื่อย
อ้าวพุทธัง กำลังวังชาเกิดธัมมังกำลังวังชาเกิดสังฆังกำลังวังชาเกิดอ้าวเบากายเบาใจบุญบารมีเต็มเปี่ยมด้วยเถิด เชิญเสด็จมาด้วยอ้าว ท่านเสือใหญ่บารมีเต็มเปี่ยมอ่า สาธุอ่า จะได้สร้างบุญสร้างบารมีกันแล้ว ขอพลังทั้งจักรวาลประทานให้ท่านเสือใหญ่ด้วยพ่อเสือใหญ่ด้วยอ่า ร่างแม่ชีจะจะฉีกขาดแล้วเสือ
เหนื่อยเหนื่อย
เสือกำลังเยอะเนื้อจะแตก
เหนื่อย
อ่าไป
เหนื่อย
สาธุสาธุสาธุ อ่ะเรียบร้อย
สาธุค่ะนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ไม่ลาเดี๋ยวก็ลำอีก ตามนี้
อ่ะเชิญ